ครับการแข่งขัน Volleyball หญิงรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปีชิงแชมป์โลกเออล่าสุดที่ไทยเจอกับโปแลนด์ ปรากฏว่า ไทยแพ้โปแลนด์ไปสามเซตรวดครับพี่น้อง อ่าเซตที่หนึ่งนี่เฮาแพ้โปแลนด์ไปด้วยคะแนนยี่สิบต่อยี่สิบห้าเซตที่สอง สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า เซตที่สามนี่ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า เออสรุปว่าเฮาแพ้โปแลนด์สามเซตรวด เซตที่หนึ่งนี่โปแลนด์เสิร์ฟเอซได้สามแต้มเฮาเสิร์ฟเอซบ่ได้การโจมตีโปแลนด์โจมตีสิบสามเฮาโจมตีสิบสอง โปแลนด์ error เจ็ดไทย error สาม เฮา error น้อยกว่าเขาเออเฮาเสียน้อยกว่าเขาจุดบล็อกนี่โปแลนด์สองไทยสองเออซ้ำกัน นั่นมาแล้วครับเออเกมบล็อกไทยมาแล้ว อ่าส่วนเซตที่สองนี่ เออเขาเสิร์ฟเอซได้ห้าเฮาเสิร์ฟเอซได้หนึ่งการโจมตีเขาโจมตียี่สิบห้าเฮาโจมตียี่สิบเอ็ดเออหมายถึงว่าคู่ขี้สูสีครับ ส่วนจุดเสียนี่เขาเสียสิบห้าเฮาเสียเก้า เออเฮาเสียหน่อยกว่าเขา จุดบล็อก เขาบล็อกได้ห้าเฮาบล็อกได้หก เออมันต้องจังซี่ครับเกมที่ผ่านมานี่เฮาบล็อกบ่ได้เลยเฮาบล็อกเป็นศูนย์เออพอมาสู้กับโปแลนด์ในเกมนี้นี่ เฮามีเกมบล็อกครับก็ถึงว่าเฮาเมืองอยู่มันสูสีกันยังว่าเออมันบ่ได้แพ้ขาดเพราะว่าเกมบล็อกเฮาทำงาน เออเห็นบ่มาเมืองเซตที่สามครับบัดนี้ส่วนเซตที่สามนี่ เขาเสิร์ฟเอซได้แปด เฮาเสิร์ฟได้สาม อันนี้เฮาสิแพ้เขาทุกเซตเลยครับเออเกมเสิร์ฟนี่เออเพราะว่าเซตแรกเขาก็เสิร์ฟเอซได้หลายเกมสองนี่ก็เซตสองเขาก็เสิร์ฟเอซได้หลายมาเซตสามนี่เขาก็ได้หลายกว่าเฮาครับเขาเสิร์ฟเขาได้แปดเออเขาได้แปดเฮาได้สามการโจมตีนี่เขาโจมตีสามสิบเจ็ดเฮาสามสิบสามก็หมายถึงว่าเฮาบ่แพ้แม้แต่เซตเดียวเออก็หมายถึงว่าการโจมตีนี่ทุกเซตเฮาดีครับเออมันสูสีกับเขาอยู่ error นี่เฮาดีกว่าเขาอีกครับเขา error หลายกว่าเฮาคือยี่สิบสามต่อสิบเจ็ดส่วนเกมบล็อกครับท่อกันเลยครับเออเขาบล็อกได้เจ็ดเฮาบล็อกได้เจ็ด เออมันต้องจังซี่ครับ เออนี่ถือใจบักเพิงไร <laughs> เออมันต้องบล็อกได้ เว้ยเฮาก็สิเป็นเน้นแต่ตีตีตีอย่างเดียวบ่แม่นได้ครับมันต้องครบองค์ประชุม เออเล่น Volleyball เนาะต้องบล็อกได้ตีได้รับบอลได้เก็บบอลได้เออทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องประกอบกัน ก็ซับพ่อผมว่าอยู่เมืองตีกับโปแลนด์นี่ เออซื่อสั้นเขาก็เหนือกว่าเฮาอีหยังเขาก็เหนือกว่าเฮาเออเมืองหนาเสือเขาก็ดีกว่าเฮา แต่พ่อมาแข่งกันแล้ว เว้ยมันพ่อวัดพ่อเวียงครับพ่อเมืองซ้ำนี่ เออตามที่เบิ่งนี่เขาผิดพลาดหลายคือกันก็คือว่าล่ะมันยังเป็นยูสิบเก้าอยู่มันก็เลยเออเฮาก็มักสิเห็นข้อผิดพลาดของเงินแต่ละทีมนี่เออมันมีอยู่เรื่อยๆ เออมันก็เป็นเรื่องธรรมดา เพียงแต่ว่าเออตามที่เฮาฟังสถิติของเขาฟังชื่อสั้นเขานี่เออเฮาคิดว่าเฮาสิแพ้ขาดกว่านี้ เออแต่พอเล่นแล้วมันบ่แม่นครับเออเฮาสู้เขาได้ เออเฮาเสมอคะแนนเขามาตามมาเรื่อยๆ เออตามเสมอเขาก็หนีไปเขาหนีไปเฮาก็ตามขึ้นมา เสมอกันมาเป็นระยะระยะ ผมว่าถ้าเฮามีดีจักหน่อยหรือถ้าเฮาเฮิดสู้จักหน่อยนี่โอกาสชนะนี่มีสูงเลยครับโดยเฉพาะเซตสุดท้ายนี่ เออมันเสมอกันอยู่ เออมันเสมอกันมาแต่ต้นเซตพุ่นเด้กลางเซตก็เสมอกันมาเรื่อยๆ ซ้ำบ่นำยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่ก็เสมอกันโอ้ย เนี่ยถ้าปล่อยท่าไม่ตายสุดท้ายนี่ เออคันมีเหลืออีกแค่กอกหนึ่งสุดท้ายนี่ชนะครับเซตที่สามนี่ เออแย่งเซตจากโปแลนด์มาได้เลยแต่ว่าเฮาก็ที่มันแข้งถังที่มันหมดแล้วล่ะเหลือมึง <laughs> เออเอาบ่เป็นหยังเป็นกำลังใจให้น้องๆครับเออถ้าเล่นแบบเล่นกับโปแลนด์นี่ผมว่าสุดยอด เออเฮาที่เสียก็คือบอลเออรับเสิร์ฟ เออรับเสิร์ฟเฮายังแป้งยังเปไปทั่วทีปทั่วแดน เออมองนี่แหละครับเฮาต้องมาฝึกกันใหม่ เออมันฝึกได้ครับอายุน้องๆก็บ่ทันได้หลาย เออก็มาลุ้นต่อว่าเฮาสิจบอยู่ที่อันดับใด อ่าก็เป็นกำลังใจให้น้องๆต่อไปครับ ครับการแข่งขัน Volleyball วี เอ็น แอล สนามที่สามก็เริ่มต้นขึ้นแล้ว ส่วนไทยนี่สิเริ่มมื้ออื่นครับเจอกับสหรัฐ มื้อนี้เฮามาจับตาเบิ่งคู่แข่งของเฮาเออพี่น้องของเฮาเอ่อผู้ที่เฮาคิดว่าเขาสิตกชั้นเออมีเกาหลีแน่มีเซอร์เบียเออมื้อนี้เขาเจ้าลงแข่งครับเออวันที่เก้าคือมื้อนี้ครับสิบโมงเช้านี่บราซิลเจอกับบัลแกเรียส่วนบ่ายโมงนี่เกาหลีเจอกับโปแลนด์ครับบ่ายโมงสามสิบเออเฮาจังมาติดตามเบิ่งว่าโปแลนด์เสียวชนะเกาหลีได้บ่เกิดเกาหลีชนะโปแลนด์ขึ้นมาแล้วโอ้ย งานเข้าเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอออีหยังก็เกิดขึ้นได้เด้ เออมันมักเป็นเด้ เออแต่ว่าด้วยสถานะของโปแลนด์ด้วยตัวผู้เล่นของโปแลนด์ชื่อสั้นของโปแลนด์เออก็บ่น่าจะพลาดท่าแพ้เกาหลีดอกแม่นบ่ เออนอกจากว่ามันสิเกิดเป็นบ้าเป็นบออีหยังขึ้นมาจักอย่างหนึ่ง <laughs> เออซึ่งบ่น่าเป็นไปได้ครับเออนอกจากว่าสิได้เซตบุเด้อเออเดี๋ยวนี้เกาหลีเขาเจ้าก็ขึ้นมาดีเด้ครับเออดีกว่าปีกายนี่ คิดว่าเขาเจ้าชนะแคนาดาได้ เออไทยเฮายังแพ้แคนาดาเด้เออเกาหลีจังได๋จังว่ามาชนะแคนาดา เออมันเป็นจังได๋ อีกคู่หนึ่งที่สำคัญครับก็คือญี่ปุ่นสิเจอกับฝรั่งเศสครับตอนห้าโมงยี่สิบนาที อันนี้คือโปรแกรมวันที่เก้า เอ่อส่วนทีมที่เฮาคิดว่าสิตกชั้นนี่มันมีอยู่สามทีม คือมีทีมไทยมีเกาหลีมีเซอร์เบีย แต่ว่าถ้าเกาหลีเกิดชนะขึ้นมานี่เออไทยก็ยุ่งคือกัน เออเซอร์เบียที่ว่าแข่งมานี่เออมีแต่แพ้มีแต่แพ้นี่ สนามที่สามนี่เขาเจ้ามีบอสโควิด เออมันสิมาฟื้นสถานการณ์ขึ้นได้บ่หรือจังใด เออคนผู้เดียวนี่มันคือสิเก่งแท้ เออแต่กี้นี่เซอร์เบียนี่เขาเจ้าเก่งเด้ครับเออในสนามที่หนึ่งสนามที่สองนี่บ่มีบอสโควิด เออผมก็แปลกใจอยู่ว่าคนผู้เดียวนี่เออมันคือมีความแตกต่างแท้ ขาดบอสโควิดผู้เดียวนี่ แข่งมานี่แพ้รวดรวดเออเป็นไปได้ ก็เลยมาลุ้นว่าสนามที่สามนี่เออมันสิเป็นจังไดมันสิเขาเจ้าสิชนะได้จักทีมเออเฮาก็เลยประมาทบ่ได้ครับเกิดเซอร์เบียชนะขึ้นมาเกิดเกาหลีชนะขึ้นมาเออเฮาก็สิอยู่ในสถานการณ์ลำบากอ่ะสี่ทีมที่เหลือนี่ที่ไทยสิเจอนี่เฮาต้องชนะเอออย่างน้อยๆก็ต้องหนึ่งทีมสองทีมแห่งดีสามทีมแห่งดี ถ้าสมมุติว่าเกิดชนะสหรัฐขึ้นมาพี่น้องเอ้ยคือสิม่วนแฮงเออบันเทิงครับ <laughs> เออม่วนกุบ สหรัฐนี่ก็ผีออกผีเข้าเด้ครับ เออซุมสิดีก็ดีซุมสิขี้ไล่ก็ขี้ไล่เออเพราะว่าเขาเจ้าทดลองตัวผู้เล่นเขาเจ้าปรับเปลี่ยนกันอยู่บ่เซาก็จังว่าให้ไทยชนะได้ก็จังว่าเออคือสิม่วน แล้วอีกทีมนึงครับที่น่าเป็นห่วงก็คือแคนาดา เออในสถานการณ์แคนาดานี่เออเมืองๆไปเลยเขาเจ้าก็อาจสิมีภาษีหลายกว่าเฮาอยู่ เออเพียงแต่ว่าสี่ทีมที่แคนาดาที่เจอนี่เออมีแต่ทีมโหดๆครับเออยกเว้นไทย เออมีสหรัฐมีจีนมีเยอรมัน ซึ่งแคนาดานี่ก็สิเอาชนะยาก เขาก็หวังไว้ว่าแต่ว่าเขาสิชนะไทยเพราะฉะนั้นสงครามบ่ทันจบจะเฝ้านับศพทหารเออคือเพิ่นว่าเออตราบใดที่การแข่งขันบ่ทันได้จบเออมันยังเว้าหยังบ่ทันได้ครับ ลำดับต่างๆมันก็สิมีขึ้นมีลงตราบใดที่มีการแข่งขันอยู่บ่เซาเออมันก็สิขึ้นขึ้นลงลงเออคะแนนมันก็สิปาดหน้าปาดหลังอยู่จังซี่ล่ะ เพราะฉะนั้นเฮาก็จังจับตาเบิ่งเออพี่น้องเฮานี่เออมีแคนาดามีเซอร์เบียมีเกาหลีนี่เออว่าเขาเจ้าเป็นจังได เอาจังมาลุ้นมาเชียร์มื้ออื่นเฮาสิเจอกับสหรัฐ เอออย่าลืมตามเบิ่งตามเชียร์ ไอ้แต่ว่ามื้อนี้เฮาเมืองเกาหลีซะก่อนครับกับโปแลนด์เออมาเบิ่งมาเชียร์เกาหลีว่าเพิ่นสิไปฮอดไส ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับคลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ